พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องเมืองหนองหาน และตะการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย พินมั่นในพุทธธรรม สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนนะคะ วันนี้ทีมนางรำบ่อแก้วนะคะ ทีมกลุ่มสตรีเข้มแข็งนะคะนำโดยคุณพี่นะคะ
มนทการค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะหัวหน้าคะมากี่นางรำคะวันนี้
50 ท่านค่ะ
50 ท่านโห แล้วก็มีอะไรบ้างคะอยากมีโครงการยังไงเราถึงได้มาวันนี้ดีใจมากเลยนะคะวันนี้
อ๋อเป็นงานพิธีรำเปิดเมือง
ค่ะ
ค่ะ ตุ้มโฮม ค่ะ ของ งานเทศกาลแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครประจำปีพุทธศักราชพศ 2568 ค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่2ของมหกรรมงานแล้วนะคะ วันที่1ถึงวันที่5ค่ะ จัดงานที่จังหวัดสกลนคร
วันที่ 1 ถึงวันที่ 5
ค่ะ
มาครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะหัวหน้า
ค่ะ ค่ะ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 
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใครสนใจมาเที่ยวมาได้นะคะ1 ถึง 5ค่ะ
ค่ะ1 ถึง 5เหรอโอ้นี่พูดผิดนะคะ1 ถึง 7 1 ถึง 5เหรอคะอ๋อ1 ถึง 5นะคะ วันที่1ถึงวันที่5นะคะ ตุลาคมนะคะ เชิญนะคะ เที่ยว
เที่ยวชมงานแห่ปราสาทผึ้ง
เมืองสกลเรานะคะมี
วันนี้นางรำ
ค่ะ
เป็นประเพณีประจำจังหวัดของ
10,000 คน
นางรำ 10,000 ท่านนะคะ
เราค่ะ
วันนี้ค่ะ ครั้งแรกของนี้ที่มานะคะค่ะ มาบ่อยแต่ว่าไม่ได้มารำงานนี้นะคะ งานนี้เป็นงานแรกนะคะงานใหญ่นะคะ
งานใหญ่นะคะใครได้มานี่ถือว่าคุ้มค่ามาก
ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เมืองสกลนครนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ นางรำ10,000 ท่านนะคะ วันนี้ มาชมความตระการตาของจังหวัดสกลนครเรานะคะ เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ชมนะคะค่ะ นางรำนะคะ มีหลายอำเภอนะคะ 18 อำเภอนะของจังหวัดสกลนครนะคะ มีทั้งหมด 18 อำเภอนะคะ บรรยากาศนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่นี่ มารำนะคะ สกลก็มาบ่อยนะคะ แต่ว่ายัง ไม่ได้มารำเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ค่ะ มาทุกครั้งก็แค่ขับรถผ่านนะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เมืองสกล ค่ะนี่เป็นชุดของอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครของเรานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อนุรักษ์เอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ สบายผ้าขาวม้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
เอาท่าอื่นไหมท่าจิ๊บจิ๊บหน่อย ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน บานค่ะ หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม
ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ ฝากล้องขอถ่ายด้วยได้ไหมออกแล้ว เดี๋ยวเรา อำเภอบ้านม่วงนะคะ1 2 3
รักกันนานๆค่ะ สวัสดีค่ะมาประตูเมืองแล้วไหว้ก่อน 1 2 3ยิ้ม
ค่ะ เราก็อยู่อำเภอบ้านม่วงเราเขารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะอำเภอบ้านม่วงนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ดูไปชมเดี๋ยวก่อนนะคะ ว่าอำเภอไหนนะคะ ใส่ชุดผู้ไทยนะคะ เราจะใส่ชุดนะคะ ตามพื้นบ้านนะคะ ของแต่ละอำเภอนะคะ วันนี้มาดูความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ความสวยงามของนางรำนะคะ ทั้ง 18 อำเภอนะคะ เดี๋ยวไปชมก่อนนะคะ ว่าอำเภอไหนเนาะ นี่อำเภอเมืองนะคะ ที่นี่ถ่ายรูปเสร็จไปนะคะ ค่ะนางรำอำเภอบ้านม่วงเรานะคะ100 กว่านางรำนะคะ100 กว่านะคะ ประมาณ100 กว่านะคะ สะท้อนแสง นางรำอำเภอบ้านม่วงเรานะคะ
ได้แล้วนี่มาเอาแม่
หน้าโลตัส
โน่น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 ไปหน้าโลตัส
จำมากเลยนะคะ บอกว่านางรำตำบลม่วงนะคะไปตั้งขบวนอยู่หน้าโลตัส ไกลอยู่นะคะ โอ้เดี๋ยวพาไปชมก่อนนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะนี่พาชมบรรยากาศนะคะ เยอะมากเลยนะคะนางรำ
ขึ้นไปยืนถ่ายให้แน่ยืนเล่น
ค่ะชมบรรยากาศนะคะที่พามา ชมบรรยากาศนะคะงานประเพณีนะคะปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครนะคะ